สวัสดีครับ สวัสดีครับ และช่อง YouTube Channel นะครับ ของ session ที่สามนะครับ วันที่วันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ นะครับ อมยิ้ม เดี๋ยวอมยิ้ม เข้าไปฟังหมอ เดี๋ยวหมอจะอธิบายอะไรให้ฟัง ที่หน้าไลฟ์สดตอนนี้ สิ่งที่หนูทำมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่จะอธิบายเหตุผลว่าเพราะอะไร จะฟังไหม เดี๋ยวหมอจะอธิบายเหตุผล เดี๋ยวพ่อจะอธิบายเหตุผลให้ฟัง ถ้าฟังพิมพ์คำว่าโอเคมา แล้วเข้าไปฟัง เดี๋ยวพ่อจะอธิบายเหตุผลให้ฟังฮ่า ง่ายๆครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมขอดูนะครับว่ามีใครอีกนะครับนะ เชดิวอย่างที่ครูพัฒน์ทายนะ คนที่ถามครูพัฒน์ในเรื่องของการนอกใจ ครูพัฒน์ไม่ตอบหน้าไมค์ แฟนมีคนอื่นไหม แฟนนอกใจไหม อ่า แฟนมีชู้ไหม ต้องขออภัยจริงๆ สามไม่สามารถตอบได้ตรงนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับ กดโอเคเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง สิ่งที่หนูทำถูกแล้ว เดี๋ยวจะอธิบายเหตุผลให้ฟัง ว่าทำไมถึงให้ทำอย่างนั้น กดโอเค แล้วก็ไปที่หน้าไลฟ์สดเลย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอ่ะ ช่วงที่ลูกสาวยังไม่เข้ามานะครับอาจารย์ปักหมุดเลขที่บัญชีแล้วนะ ชื่ออารยานะครับ อาจารย์ปักแล้วนะครับ นะครับ อาจารย์ปักหมุดเลขที่บัญชีแล้วนะครับ นะครับ นะ ชื่ออารยานะคะ อ่า นะคะ คุณนะครับ นะ นะ จริงๆอาจารย์ปักแล้วนะคะ นะคะ อืมอ่า นะครับมีคำถามถามใต้ต่อนะครับ นะครับ แอดนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปีฉลูนะครับ อยากทราบว่าครั้งความรักครั้งใหม่จะมาช่วงไหนครับ ช้าครับ ขึ้นเฮอร์มิตช้า ช้ามีโอกาส คุณแอดจ้า แอดจ้า มีโอกาสขึ้นคลานได้นะ แต่ถ้าคุณไม่อยากขึ้นคลาน คุณทำบุญศาสนาเสร็จ คุณแรงจิตอธิษฐาน คุณพยายามเข้าหาสังคมนะ คุณพยายามเข้าหาสังคมเลยนะ และคุณพยายามอย่าปิดตัวเอง คุณพยายามทำตัวให้เป็นโอเพนหรือเป็นการเปิดนะ ไม่งั้นชีวิตดวงชะตาคุณเนี่ยจะเจอ จะเจอเนื้อคู่ช้ามากๆเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ ขอบคุณคุณแคท สลินนะครับที่โอนเงินช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวฝากสลิปไว้ที่เพจได้นะครับเนาะคุณแคสสลิปนะหรือที่ Facebook ก็ได้นะครับขอบคุณมากครับช่วยช่วยนะครับมีคำถามที่สองถามได้นะทรายครับวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่ไม้ชัดเจนมากกว่านี้นะน้องสายคนสวยนะนะครับพิมพ์อย่างอ่า เอ่อถึงเป้าเป้าหมายอะไรครับคุณอ่ากิตสุรัชชัยรบกวนนิดนึงครับขอขยายไว้นะถ้าตอบถ้าถามถ้าถ้าถ้าตอบได้ตอบผมด้วยนะครับว่าเป้าหมายอะไรเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ นะครับเป็นเป้าหมายอะไรนะครับ นะครับ นะ นะครับเป้าหมายอะไรครับคุณกินคุณกิตสุรัชชัยนะครับนะ ช่วยช่วยรบกวนนิดนึงนะครับช่วยรบกวนนิดนึงนะครับนะผมจะได้รู้นะครับว่าไอ้สิ่งที่เราคิดนั่นคือเป้าหมายอะไรนะนะครับนะคะคุณน้องเชอดิวนะครับสิ่งที่ครูพัฒน์ตอบเกือบหมดแล้วนะครับแต่ว่าให้เราไปประยุกต์ใช้ในคำตอบเองเนาะเพราะว่าคำถามที่เสี่ยงหมิ่นเหม่ต่อหน้าไมค์เนี่ยครูพัฒน์ต้องต้องต้องขออภัยจริงๆนะไม่ไม่ไม่สามารถตอบได้จริงๆนะ นะ นะครับอมยิ้มอยู่หน้าไมค์หรือเปล่าอมยิ้มอยู่หน้าไมค์อมยิ้มกดหัวใจมาให้พ่อที่ลูกเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง นะครับ นะ กดโอเคเดี๋ยวจะอธิบายหน้าไมค์ อยู่หรือเปล่าลูก ถ้าอยู่บอกว่าให้ไปหน้าไมค์ ถ้าไปบอกว่าไปเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อมยิ้มอยู่หรือเปล่าลูกถ้าอยู่แล้วกดหัวใจรัวๆมานะครับถ้าอยู่แล้วกดหัวใจรัวๆมานะอมยิ้มนะครับอยู่ไหมลูกอยู่ไหมนะครับ นะครับถ้าอยู่แล้วกดหัวใจรัวๆมาท่านใดมีคำถามถามมาได้นะครับนะ นะครับถ้าอยู่กดหัวใจรัวๆมาได้นะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะ สามเดือนเป็นภาพรวมโดยกว้าง ไปฟังเหตุผลพ่อหน้าไมค์ลูก ไปพิมพ์คำว่าพร้อมหน้าไมค์ ในเพจ แล้วจะบอกอธิบายเหตุผลให้ฟัง ไปกดเลขหนึ่งหน้าไมค์แล้วลองฟังดู อ่ะมาต่อนะครับอ่าอารยาเข้ามาแล้วใช่ไหมลูกเข้ามายังลูกถ้าอารยาเข้ามาแล้วกดหัวใจรัวๆนะลูกนะถ้าอารยาเข้ามาแล้วกดหัวใจรัวๆนะครับช่วงนี้ช่วงที่รออารยาอยู่ผมขอตอบคำถามน้องอารดาอารดานิดหนึ่งนะฮะยี่สิบสี่คือชีวิตแล้วนะครับสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบวันเสาร์ราศีปีชวดนะครับราศีธนูนะลูกนะ ตอนนี้หนูไปหากับเพชรเพชรเขาจะให้โอกาสหนูไหมคะแม่ไม่ได้คุยมาเป็นเดือนแล้วค่ะแม่ไม่ได้คุยมาเป็นเดือนแล้วหนูเป็นคนผิดค่ะ ใจเย็นๆลูกต้องอาศัยระยะเวลาลูกทุกอย่างมีคำตอบทุกอย่างต้องอาศัยระยะเวลาทุกอย่างจะเป็นอะไรที่คลี่คลายนะลูกใจเย็นๆนะลูกเดี๋ยวมันจะเป็นในทางทิศทางที่ดีขึ้นเองนะครับนะอ่านะครับนั่นคือสิ่งที่ตอบไว้นะครับทุกอย่างมันไม่เป็นในเชิงลบอยู่ลูกต้องใช้ความใจเย็นเท่านั้นเองนะครับจะแก้ไขได้นะครับอ่าอารยาเข้ามาแล้วใช่ไหมคะนะนะคะเห็นหนูไหมเห็นหนูตัวใหญ่มากเลยนะครับแหนหนูหนูอารดาตัวใหญ่มากเลยนะครับนะครับนะฮะอ่ะมาคุยกันนะมาคุย นะครับ กดโอเคซิถ้าจะฟัง กดคำว่าโอเค อ่ะจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ อย่างนี้นะครับอมยิ้มนะครับคืออมยิ้มคือลูกสาวนะครับจะเล่าเรื่องสู่กันฟังนะครับจะอธิบายให้ฟังนะครับก็คือเมื่อคู่มีน้องคนหนึ่งอยากจะเช็คดวงนะครับอยากจะเช็คดวงนะครับซึ่ง ซึ่งกลไกการเช็คดวงเราเนี่ยฮะเรามีมีอยู่นะมันจะต้องมันจะต้องโอเคเข้ามาแล้วอมยิ้มเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ดูทิศทางการตอบของหนูอมยิ้มเป็นอะไรที่ถูกต้องมากๆเลยนะครับนะดูทิศทางการตอบของอมยิ้มนะครับวันนี้มีคนทักเข้ามานะครับมีคนทักเข้ามาที่ ที่ที่ตัวเพจบอกว่าจะขอดูดวงนะครับอยากจะขอดูดวงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับสิ่งที่แอดมินเขาตอบไปก็คือตอบไปตามกฎกติกานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแต่สิ่งที่ แต่สิ่งที่เราเจอมาคืออะไรรู้ไหมครับก็คือว่าเราจัดโปรพิเศษให้ทุกคนรู้รู้รู้เรื่องดวงของครูพัฒน์เลยนะครับนะครับก็คือว่า ครูพัฒน์นั้นจัด นะครับเช็คดวงนะครับเช็คดวงในราคาพิเศษอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเช็คดวงในราคาพิเศษคืออะไรครับก็คือหมายความว่า หมายความว่าเรามีค่าดูดวงอยู่ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่คือพื้นดวงใหญ่นะครับไม่จำกัดเวลานะครับแล้วต่อมาก็คือ อ่าแล้วต่อมาก็คืออะไรรู้ไหมลูกก็คือพื้นดวงใหญ่ครบวงจรคือห้าร้อยเก้าสิบเก้าคือรายปีนั่นแหละนะครับคือรายปีนั่นแหละนะครับคือห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับนั่นคือสิ่งบอกไว้นะครับแล้วอันสุดท้ายสุดอ่าที่ที่ที่อันที่สามก็คืออ่าดูดวงอ่าโฟกัสในเรื่องของความรักก็ได้สามร้อยเก้าสิบเก้าหรือเรื่องของอ่าการงานก็ได้สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แต่มันมีช่องทางพิเศษในการเช็คดวงนะครับนะครับ อ่าช่องทางพิเศษในการเช็คดวงเนี่ยมันเป็นช่องทางอมยิ้มกดหัวใจรัวๆมาหน่อยอาจจะอธิบายให้ฟังว่าทำทำไมถึงถึงพ่อผมบอกว่าหนูทำไม่ผิดรู้ไหม คืออย่างเงี้ย เรามี step step นะแล้วลูกสาวก็ทำเป็นสิ่งลูกสาวอมยิ้มทำทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็คืออธิบายลูกดวงเป็น step เราดูดวงเราเราเรามีช่องทางพิเศษและด้วยความจริงใจนะการดูดวงหน้าไมค์ตรงนี้คือดูดวงลูกดวงเราไม่บังคับลูกดวงทุกคนว่าลูกดวงนั้นจะดูดวงเสียเงินหรือไม่เสียเงินนะครับคนที่เดือดร้อนมาดูดวงฟรีได้แต่เป็นขอหน้าไมค์เท่านั้นแต่หลังไมค์เป็นช่องทางที่เราจะต้องดูดวงที่เสียเงินเสียทองอันนั้นคือสิ่งที่พูดไว้นะครับแต่วันนี้อ่านะครับมีน้องคนหนึ่งทักมาเรื่องการเช็คดวง นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับน้องคนอื่น นะครับทักมาเรื่องการเช็คดวงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับซึ่ง สิ่งที่น้องเขาทักมานะน้องเข้ามาหน้าไมค์แล้วใช่ไหมทิติพรนะไม่แน่ใจว่าทิติพรคือคนที่ทักหลังไมค์ใช่ไหมฮะสิ่งที่กำลังบอกนะครับน้องทิติพรนะครับสิ่งที่กำลังบอกคุณน้องคืออะไรนะการทำบุญตามศรัทธานะครับคุณน้องคิดว่าสิ่งที่น้องดูมีคุณค่าไหม การทำบุญตามศรัทธาคุณน้องต้องมาดูว่าไอสิ่งที่น้องนั้นคือโปรสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่คุณน้องทำบุญตามศรัทธาได้เลยแต่คุณน้องต้องใช้ตรรกะและเหตุผลว่าสิ่งที่คุณน้องถ้าคุณน้องเดือดร้อนเรื่องการเงินการทองกับผม นะตอนนี้ลูกสาวผมฟังอยู่ลูกสาวผมรู้สึกว่าจะเป็นแอดมินข้างหลังหลวงรู้เลยลูกสาวผมจะนอยๆนิดๆนะครับสิ่งที่กำลังจะบอกน้องธิติพรคืออะไรรู้ไหมครับ การดูดวงทำบุญตามศรัทธาเราเดือดร้อนผมช่วยทุกคน แต่ถ้าเดือดร้อนกันจริงๆหน้าไมค์ผมดูดวงฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย เราแต่ถ้าหลังไมค์เนี่ย เราทำบุญตามศรัทธาตามตามศรัทธาที่สมเหตุและสมผลที่เราไม่เดือดร้อนแต่ไม่ใช่ทำบุญที่ เป็นในลักษณะที่ที่ที่ตามที่ตามภาษาชาวบ้านคือ คือทำบุญไปงั้นๆอ่ะไม่ได้นะลูกนะเราเดือดร้อนเราดูหน้าไมค์ดีกว่าลูกเราไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท นี่คือคือนะ แต่ถ้าหนูอยากทำดูดวงทำบุญตามศรัทธาหลังไมค์ก็ทำก็ดูได้ นะแต่เราใจเราต้องมีความรู้สึกว่าอยากจะดูดวงเต็มร้อย นะถ้าหนูอยากดูดวงจริงๆหนูไปฝากสลิปไว้เลยที่เพจนะครับดูดวงทำบุญตามศรัทธาไพ่จะโฟกัสแค่สามเดือน นะไพ่ใช่จะโฟกัสแค่สามเดือนแล้วถามคำถามได้สี่ข้อ นะถามคำถามได้สี่ข้อถ้าหนูอยากดูดวงหลังไมค์กับครูพัฒน์นะ นะถามคำถามได้สี่ข้อ นะครับแล้วทำบุญตามศรัทธา ทำบุญตามศรัทธาตามที่หนูศรัทธาจริงๆนั่นนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ศรัทธาคือความเชื่อนะครับแต่ถ้าหนูเดือดร้อนไม่อยากจะเสียเงินหนูดูหน้าดูหน้าไมค์ดีกว่าไหมลูกนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ไม่แน่ใจว่าหนูทิติพรกับหนู ที อาร์ ดี เป็นคนเดียวกันไหมนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นี่คือบอกรายละเอียดโดยชัดเจนอยู่แล้วนะฮะเพราะลูกสาวรู้สึกจะมีความบางครั้งลูกสาวตอบคำถามมาต่อไปแล้วเนี่ยลูกสาวบอกว่าตัวตัวในเพจ มีการบล็อก ลูกสาวบอกมาอย่างนั้นว่าการตอบลูกดวงอยู่แต่ในเพจรู้สึกจะถูกบล็อก นะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะฉะนั้นคุณทิติพรนะสามารถติดต่อได้ที่ตัวของ Facebook หลักก็ได้นะครับเดี๋ยวแคปชั่นไปให้นะถ้าถ้าคุณทิติพรหรือคุณ ที อาร์ ดี มีความรู้สึกว่าถ้าไม่ได้บล็อกแล้วไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ในเพจผมได้ นะครับคุณคอมเมนต์ตรงนี้มาแล้วผมจะ ลิงก์นะถ้าคุณอยากดูดวงผมจริงๆคุณคอมเมนต์ตรงนี้มาเลยตรงหน้าไมค์ตรงนี้มาเลยนะฮะหน้าไมค์ตรงนี้มาเลยนะครับแล้วผมจะ ลิงก์ไปหาคุณเอง นะผมจะลิงก์ไปหาคุณเองนะเพราะว่าตอนนี้ลูกสาวแจ้งมาว่า แจ้งแจ้งมาว่า แจ้งมาว่า ไม่สามารถพิมพ์ได้เพราะถูกการบล็อกนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะฮะลูกสาวแจ้งมาอย่างนั้นนะฮะลูกสาวตอบไปตาม step step นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้อารยาเดี๋ยวจะมีไตเติ้ลที่เอ่อที่วารัตนะอารยานะนะหนูก็ฟังฟังพ่อไปด้วยนะครับนะฮะนะฮะ นะฟังพ่อไปด้วยแล้วก็ นะครับ นะครับ เขาใช้สอง Facebook เขาเข้าไปฟังอยู่ ดวงไพ่มันจับถูก ตอนนี้มีคนทักที่เพจอมยิ้มทาดอทไดอารี่ชื่อคุณไตเติ้ล หนูก็ฟังพ่อพูดด้วยแล้วก็ไปทักคุณไตเติ้ล ที่เพจอมยิ้ม อ่ะ เขาอยากเช็คดวงหนูหนูบอกเลยว่าเป็นคำถามตอบได้ที่เพจของหนู ให้โอนเงินไปที่บัญชีของหนู อ่ะ นะครับง่ายๆนะครับผมเป็นคนตรงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกว่าอยากเช็คดวงกับผมผมมีคิวเยอะอยู่แล้วนะผมไม่ค่อยวอรี่เท่าไหร่นะคุณต้องมีความกล้านะคุณคุณทิติพรนะถ้าเช็คดวงกับผมไม่มีความกล้าก็ไม่ต้องมาดูดวงกับผมผมง่ายนิดเดียวนะครับนั่นเพราะมีหมอดูเป็นหมื่นเป็นพันนะครับแต่เราเป็นหมอดูมืออาชีพถ้าอยากเช็คดวงกับผมนะครับคุณแค่พิมพ์คำคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเช็คดวงกับผมนะครับคุณเดือดร้อนยังไงเราค่อยคุยกันนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้หลังไมค์นะครับนะผมคุยกันง่ายๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทาง Messenger นะครับทัก ทักทายแล้วปรากฏว่าไม่สามารถทักทายได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับไม่สามารถทักทายได้ลูกสาวบอกว่า ทักคอมเมนต์แล้วมันถูกการบล็อกนะ คือตัวตัวของตัวของเพจคุณมันบล็อกมันตัวของ Facebook ของคุณน่ะในในเพจมันถูกการบล็อกนะฮะ ลูกสาวแจ้งมาอย่างนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับฉะนั้นเราจงใช้ความเป็นผู้ใหญ่นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ นะครับถ้าอยากเช็คดวงกับผมนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับเพราะว่าอ่าผมมีนัดคิวดูดวงอยู่อีกสี่คิวนะครับต้องทำเวลาคิวนะครับ นะฮะ เดี๋ยวคุณทิติพรนะคะเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะคะนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว นะครับอย่างที่ผมพูดไว้แหละครับ แล้วทำไมไตเติ้ลถึงไม่มาถามเรื่องโทรศัพท์กับครูพัฒน์เนี่ยไม่เข้าใจสวัสดีครับคุณแม่ทุเรียนที่น่ารักครับนะครับ คุณแม่ทุเรียนครับส่งข้าวกล่องมาให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ไอ้ไอ้เจ้าลูกสาวทำไมมันขยันจังเลยคุณแม่ทุเรียน ฮะไอ้ลูกสาวมันขยันมากเลยอะประมาณนั้นนะ ตรงนี้ผมไม่ทราบแต่ที่รู้ผมตอบคำถามที่ชัดเจนไปแล้ว แม่ทุเรียนอยู่ไหมครับ คุยกันง่ายๆสบายๆนะครับนะครับ นะครับรักกันรักกันนะครับรักกันรักกันนะครับ นะครับรักกันรักกันเนาะนะครับนะ นะ แนนโนะนะครับว่ายังไงครับ ปีวอกราศีพิจิกจะได้เลิกกับพ่อของลูกไหมคะ เด็กยกเหรียญลูกหนูอายุยังน้อยหนูอายุเพิ่งสิบห้าปีมีบุตรแล้วเหรอเท่ากับลูกสาวเลยนะครับลูกสาวก็สิบห้า สิบหกปีตอนนี้ก็กำลังมีเรื่องของความรักเข้ามาวุ่นวายเหมือนกัน นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ แนนโนะ ถามว่าคือเด็กยกเหรียญเนี่ยหมายความว่าบุคคลที่เป็นพ่อของลูกเราเนี่ย ไม่มีความรับผิดชอบ มาบวกลบคูณหารหนูเพิ่งอายุสิบห้าย่างเข้าสิบหกปีนะครับฉะนั้นน่ะถึงบอกว่า ครูพัฒน์ไม่ได้ชี้ทาง ให้หนูไปเลิกลาอะไรกันแต่ครูพัฒน์จะชี้ในเรื่องของสติและเหตุผลให้หนูฟังดีกว่า นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ นะครับนั่นคือสิ่งที่สติและเหตุผล นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้เนี่ยโนะครับตอนนี้สิ่งเราอะตอนนี้หนูก็เป็นคนที่สามารถ up level ตัวเองขึ้นมาได้เนี่ยหนูฟังอยู่ใช่ไหมถ้าฟังอยู่นะ นะนะครับ นะครับถ้าฟังอยู่กดหัวใจรัวๆมาเนี่ยโน้ตจะบอกอธิบายนะครับ แนนโนอยู่แล้วแนนโนอยู่กดหัวใจรัวๆมาลูกนะนะฮะกดหัวใจรัวๆมาแนนโนอยู่ไหมลูกถ้าอยู่แล้วกดหัวใจรัวๆมามาฟัง มาฟังนะครับนะครับ แนนโนอยู่ใช่ไหมลูกเดี๋ยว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 ครูพัฒน์จะบอกแล้วครูพัฒน์เนี่ยเป็นคนที่ชอบเอ่อช่วยเหลือสังคมแล้วก็ช่วยเหลือเด็กๆนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ อ่าสิ่งที่ ครูพัฒน์กำลังมองเห็นคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่ครูพัฒน์ สิ่งที่ครูพัฒน์มองเห็นคือ คือ ดวงชะตาของเราเนี่ยเป็นดวงชะตาที่ถ้าเราจะรักต่อไปกับคนคนนี้นะครับ นะครับ ถ้าเราจะรักต่อไปกับคนคนนี้นะครับ นะครับ มันเหนื่อยเขาอายุเท่าไหร่ลูกหนูพิมพ์อายุมาได้ไหม หนูหนูหนูเนี่ยหนูเกิดปีสี่เจ็ดธันวาใช่ไหมสี่เจ็ดธันวาตอนนี้หนูก็เพิ่งสิบห้าเป็นรุ่นน้องของลูกสาวอีกเลยนะลูกสาวก็อายุเท่าไหร่ลูกสาวก็สิบหกแล้วลูกสาวเกิดเดือนมีนาก็สิบหกแล้วนะครับฉะนั้นหนูมีบุตรเร็วกว่าลูกสาวของ ของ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 ครูพัฒน์นะครับสิ่งที่ครูพัฒน์มองเห็นคืออะไรรู้ไหมครับนะสิ่งที่ครูพัฒน์มองเห็นคือคือ หนูยังเป็นวัยเด็กวัยรุ่นที่เป็นสาวได้ ครูพัฒน์เคยดูดวงหลายๆคน นะครูพัฒน์เคยดูดวงหลายๆคน นะครับสิ่งที่ครูพัฒน์มองเห็นคืออะไรรู้ไหมครับ นะครับ สิ่งที่ครูพัฒน์มองเห็นคืออะไรรู้ไหมครับคือมองเห็นอนาคต อนาคตเริ่มต้นที่จากตัวหนูเองนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่หนูคาดหวังไว้กับแฟนคนนี้เขาขาดไปแล้วซึ่งความรับผิดชอบ อันนี้ต้องบอกตรงๆนะคือแฟนหนูคนนี้เขาขาด แล้วซึ่งความรับผิดชอบ นะครับ ครูพัฒน์เป็นคนหนึ่งที่ต่อต้าน ตลอดเวลานะครับ นะครับต่อต้านตลอดเวลาไม่ให้ใคร ไม่อยากให้มียังไม่อยากให้ใครนั้นมีมีแฟนก่อนวัยอันควรนะ ถามว่ามันมันไม่ใช่เป็นเรื่องของความเสือกหรือไม่เสือกนะลูกมันเป็นมันมันเป็นประเด็นว่าคนในวัยนี้ นะครับ คนในวัยนี้มีโอกาสมากๆเลยที่มีความรักเข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะเสียหายสูงมากโดยเฉพาะปีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดเนี่ย คือครูพัฒน์เคยดูดวงหลายๆคนแล้วครูพัฒน์บอกหลายๆคนแล้วว่า มีโอกาสมากเลยที่จะท้องครูพัฒน์เคยพูดไว้ไว้หลายๆครั้งแล้วนะครับหรือมีบุตรได้ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ถามว่ามันเป็นผลดีกับเราไหมมันไม่ได้เป็นผลดีอะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับน้องแนนนะครับ นะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่ครูพัฒน์มองเห็นก็คือว่าเราจะทำยังไงต่อไปฮะ เรามีครอบครัวมีพ่อแม่ไหม เราเราพยายามทำเข้มแข็งอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ดีกว่า นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะน้องแนโนนะ นะฮะ แล้วก็พยายามสร้างตัวเองแล้วพยายามผลักดันตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ให้เรียนให้จบให้ได้ประมาณนั้นนะ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ นะครับ ไปสรุปให้ได้สองลายว่าเขาจะเช็คดวงไหมฝากสลิปไว้ ขออนุญาตลงนะครับเซสชันนี้ที่สามนะฮะ